ไทยยอมเปิดใจพูดกับบอลเชิญยิ้มค่ะเรียกได้ว่าเปิดใจเคลียร์กัน บอกว่ารู้สึกโล่งใจหลังจากอาไทกลมกิ๊ก ซึ่งล่าสุดนี้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา มีเรื่องที่รู้สึกค้างคาในใจสักพักใหญ่เกี่ยวกับนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างบอลเชิญยิ้มค่ะอาไทเองก็เล่าว่าเรื่องเนี่ยเกิดมาสักพักอาไทโทรไปหาพี่บอลในช่วงปีใหม่อวยพรพี่บอลเขาก็อวยพรผลกลับมา ผมก็ดีใจที่เขายังรักและเมตตาเรา เพราะก่อนหน้ามันเป็นข้อผิดพลาดในใจผมที่ผมทำผิดกับพี่บอลไว้ ผมไปรับปากเขาในวันครอบครูบ้านพี่บอล พี่บอลโทรมาผมก็รับปากไป แต่วันนั้นผมติดงานไม่ได้ไป เรากลัวพี่เขาจะโกรธ กลัวเขาเนี่ยไม่รักเรา พอเขาอวยพรปุ๊บ เราเองก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ อย่างน้อยพี่เขาก็ยังรักและเอ็นดูเรา แม้เราจะเคยทำพูดแบบว่าผิดคำพูดกับเขา ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทั้งคู่ได้ออกมาเคลียร์กันถึงกับเสียน้ำตากันเลยทีเดียวค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ